โอ้โห อุ้มลักขณาเคลื่อนไหวแซ่บประเด็นนอกใจหลังประกาศเลิกบอลกฤษณะ หลังจากที่สามีอุ้มลักขณาออกมายอมรับว่าทำผิดทรยศต่อภรรยา ด้านนักแสดงสาวเซ็กซี่อุ้มลักขณาล่าสุดประกาศแยกทางกับบอลสามี พร้อมระบุว่าไปกันต่อไม่ได้ และไม่มีภรรยาคนไหนจะรับเรื่องแบบนี้ได้ แต่ไม่ขอลงรายละเอียด ขณะที่ครอบครัวพ่อแม่พร้อมรับลูกสาวและหลานกลับสู่อ้อมอก พร้อมปลอบใจกับมรสุมร้องไห้ให้สุดแล้วกลับมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ ในขณะที่ด้านข่าวบันเทิงช่องแปดเผยข้อมูลวงในว่า อุ้มลักขณาช้ำใจจากคนใกล้ชิดมาแทรกกลางชีวิตคู่ และล่าสุดค่ะ อุ้มลักขณานั้นเธอได้เคลื่อนไหวแชร์ ไอ จี Story แบบแซ่บๆฟาดๆที่ระบุไว้ว่าประเทศไทยติดท็อปผัวเขาเมียคนอื่น เรื่องนอกใจอันดับสี่ของโลก พร้อมระบุข้อความเพิ่มเติมเป็นอิโมจิรูปหัวเราะทั้งน้ำตา งานนี้บอกเลยว่าถึงกับแซ่บซูดปากเลยทีเดียว
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ